<laughs> ว่าไง ฉันมาที่นี่ เพื่อฆ่าแก <laughs> นี่มึงใครเนี่ย วันตายของแกมาถึงแล้วล่ะ คนบ้าสีธัญญาชัดๆเลยเนี่ย กระบวนท่าที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กูขอยาพาราด่วนๆ สองสามวันก่อนฉันได้รับจ้างจากงานคนหนึ่งให้มาสังหารแก แต่ก็ช่างมันฉันมาที่นี่เพื่อสังหารแกเพื่อรับเงินรางวัล ฉันจะต้องตายซะ ตายเฮ้ย กูโดนยิงกูโดนยิง